ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากใครเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบไปกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ทำการพูดถึงการแจกทองฟรีนะครับและก็สอนรับของฟรีการแจกฟรี eFootball Point ถึง สี่พัน eFootball Point เลยด้วยกันนะครับก็มียังไงกันบ้างเราทำการรับชมในคลิปนี้เลยด้วยกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับมาเริ่มรับชมกันเลยทุกคนเริ่มที่ในส่วนของการแจกทองฟรีนะครับก็คือใครที่ล็อกอินครบทุกวันนะครับก็วันนี้นะครับรับฟรี ห้าสิบ ทองเพียงแค่ล็อกอินเข้าเกมนะทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับเป็นในส่วนของ eFootball Festival นะครับวันนี้ก็อีก สอง วันนะคนหรือว่าใครที่ล็อกอินเข้าเกมทุกวันนะครับก็คือวันมะรืนนี้นะครับก็รับฟรีเพิ่มเติมอีก ห้าสิบ ทองเลยด้วยกันนะครับและต่อมาคือในส่วนของวันจันทร์นะครับจะมีอีเวนต์การแจกฟรีเพิ่มเติมอีก ห้าสิบ ทองเลยด้วยกันนะครับสำหรับ Challenge Event ของ National Team นะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในส่วนของวันจันทร์นะครับแล้วก็มีการแจกฟรีเพิ่มเติมอีก ห้าสิบ ทองนั่นเองนะครับ และต่อมาคือในส่วนของการแจกฟรี eFootball Point ทุกคนก็คือเป็น Watch and Get หนึ่งพัน eFootball Point นะครับเป็นการแข่งขันรอบ Final อะไรประมาณนี้นะครับก็มีทั้ง Day วัน และก็ Day ทู ทุกคนหรือว่า Day ที่ หนึ่ง และก็วันที่ สอง นั่นเองนะครับ วิธีรับของมันก็คือง่ายๆคนเพียงแค่เข้าเกมมานะครับแล้วก็เลื่อนไปที่อันนี้คนแล้วก็กดเข้ามาเลยนะครับ และเมื่อขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะครับทำการกดไปที่ปุ่มสีเหลืองทุกคนมันก็จะเด้งไปที่หน้าของ YouTube นะครับแล้วก็กลับมาที่เกมของเราได้เลยนะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคนรับฟรีง่ายมากๆนะครับสำหรับการแจกฟรี หนึ่งพัน eFootball Point นะครับก็วันแรก หนึ่งพัน วันที่สอง หนึ่งพัน รวมเป็น สองพัน eFootball Point นะครับแล้วก็ใครที่ ใช้ ไอ ดี เดียวกับในส่วนของ Steam ทุกคนหรือว่าในส่วนของ พี ซี นะครับก็คือรับฟรีเพิ่มอีก สองพัน eFootball Point นะครับรวมทั้งสิ้นคือมีการแจกฟรีถึง สี่พัน eFootball Point เลยด้วยกันนะครับสำหรับการรับฟรีในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ใครที่มีแต้ม point เยอะๆนะครับไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรก็คือเนี่ยทุกคนสามารถแลกได้หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนักเตะหรือว่า player นะครับก็มีมาเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นอัลเบิร์ตเฟเรสทุกคนร็อบบี้คีนะครับโรแบร์ปีเรสคนสองพ่อลูกตำนาน epic การ์ดเขียวนะครับแล้วก็กองกลางตัวรุกของเอสมอนซ่านะครับแอดดี้โค้ทุกคนเลยก็เป็นในส่วนของการ์ดไฮไลท์อีกมากมายนะครับก็แลกใครไปแล้วบ้างหรือว่าใครที่มีเหลือๆเยอะๆนะครับก็สามารถเข้ามาแลกกันได้เลยนะครับสำหรับการแลกนักเตะฟรีตรงนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนเลยก็มีในส่วนของการแลกเสื้อนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้แลกหรือว่าเหลือพอเยอะๆก็เข้ามาแลกได้นะครับปิดท้ายด้วยการแลกฟรีไอเทมอะไรประมาณนี้นะครับก็ใครที่เหลือพอเยอะๆไม่รู้จะเอาไปทำอะไรทุกคนก็สามารถเข้ามาแลกกันได้เลยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรับฟรีในส่วนของ eFootball Point ทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปรับกันด้วยกันนะครับรับฟรีง่ายมากๆทุกคนเพียงแค่กดไปที่ปุ่มสีเหลืองปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการรับฟรีในส่วนของ eFootball Point นะครับ และก็ข่าวสารเกี่ยวกับการอัปเดต สองพันยี่สิบสี่ ในส่วนของปลายเดือนหน้าทุกคนก็ อันนี้นะครับมีการประกาศมาคร่าวๆนะครับว่าในส่วนของปลายเดือนหน้านะครับจะมีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะทุกคนก็คลิปนี้นะครับผมมาถามทุกคนนะครับว่าทุกคนนะครับคาดหวังอะไรกันบ้างในส่วนของการอัปเดตเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ นะครับอยากให้ตัวเกมทุกคนมีการแก้ไขตรงไหนปรับปรุงตรงไหนหรือว่าคาดหวังสิ่งที่เข้ามาใหม่ในส่วนของ สองพันยี่สิบสี่ อะไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับผมอยากรู้เหลือเกินว่าทุกคนนะครับคาดหวังอะไรกับภาคใหม่หรือว่าคาดหวังอะไรในส่วนของการปรับปรุงอัปเดตเวอร์ชันของภาค สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันทุกคนเป็นการอัปเดตให้สั้นๆนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.